โอ้ ปลาล่องมาเต็มเลยแต่มันตัวเล็กนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ เมื่อกี้ก็เห็นแวบๆอยู่ไหนแล้วล่ะ โดน <laughs> ไม่เหลือ เป็นไงโอ้โหโอ้โหตัวนี้ใหญ่พอได้พอได้ตัวนี้ โอ้ยใสสวยใสสวยเอ้ยเอ้ย โอ้ยนี่ไงนี่ไงเออใสสวยใสสวยครับตัวนี้ ใสสวยครับ นี่ใสสวยใสสวย มาเรื่อยๆนะครับปลาอยู่นี้ อ๋อนายก็เอาแล้วนู่น อืมจุบจับจุบจับ นี่ครับ ใสสวย ได้พอได้ยอด น่าจะได้สักสี่ตัวแล้วมั้ง เอา เราได้ปลาทอดแล้วครับปลาทอดแล้วครับวันนี้เราได้ปลาทอดแล้ว เราได้ปลาทอดแล้ว โอ้ยปลามันมาเรื่อยๆแต่มันไซส์ไม่ค่อยใหญ่ โอ้ย โอ้ย ปลาไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะครับโอ้ยล่องมาเต็มเลยนะครับ นะครับ อืม ไซส์ใหญ่ๆหายไปไหนหมดไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอ้โหไซส์นี้น่าน่าจะพอได้อยู่ โอ้โห น่าจะไม่เหลือครับตัวนี้ สวยสวยสวย อืมนี่ไงนี่ไง เป็นไงเป็นไง โอ้โหใสสวยครับตัวนี้ใสสวย ใสสวยใสสวย ใสสวยใสสวยตัวนี้ ตัวนี้ใสสวย ยังไง ว่าแล้วมันต้องมี มันต้องมีไซส์ที่สวยให้เราอย่างนี้เลยเป็นไง งานหนังสติ๊ก หนังสติ๊กอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับเรายิงหนังสติ๊กนะไม่ได้ยิงปืนนะเห็นไหม สวยงามเป้งๆยอด อืมให้ได้อย่างนี้สิ อืม ให้ได้อย่างนี้สิ อ่า เรา นี้ นี่ไง ได้มาเยอะแล้วปลาทอดเรา นี่ไง อืม ไซส์สวยๆเลยอืม